โตแต่ตัวจริงๆอ่ะ
อาตี อาตี
<laughs> ว่าไงเตี๋ย
แกไม่ทำมาสักอย่างเลยหรือไง
ข้าทางแล้วข้าเรียกมาให้เจ้าอะ แล้วตอนที่มือว่างไม่วิ่งออกมาอะเตี๋ย
เขาทำอะไร
บอกให้ทำสัญญาณสด
โอ้ทำมาแล้วนะใจเย็นๆนะให้ตายสิ
ก็ตายแล้วอะ เอาถกทีถกทีอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นมีประชุมนิดหน่อยอ่ะ
อ้าวซิกเปิดประตูเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ทำมือเป็นรูป
เอาเปิดประตูข้าหน่อยได้ไหม
ก็ปกติแล้วใช่แต่
เออถูกต้อง
เดี๋ยวข้าขอเวสักครู่
แล้วปิดประตูแล้วก็เข้าเวรใหม่
โอ้ข้าขอเข้าไปดูอาเตี่ยข้าได้ไหม โอ้ยอยากเข้าไปอ่ะ
ขำอะไรขนาดนั้นจอร์จ
เราห่างกันไม่ได้
เองชอบอันนี้เหรออาเตียเหรอ
ก็แล้วเข้าตรงไหนล่ะ
เปิดประตูให้ข้าไปดูอาเตี่ยหน่อยอ่ะ
ตรงนี้น่ะตรงที่ยืนอยู่เนี่ย
ว่าทงไม่ได้อ่ะ
อ๋อมาแล้ว
ค้นตัวเขาสิ มีอะไร
อาตี
อ๋อสวัสดี
สวัสดีเจ้าหน้าที่สิ
โอ้ให้ตายสิ ท่าน ทำไมดูผอมแห้งซะเหลือเกินตายสิได้กินอะไรแล้วหรือยังล่ะ
โอ้ ฉันไม่ค่อยได้กินข้าวกินปลา
โอ้ยตายเถอะนะ
เป็นห่วงท่านหรือไงเอาท่านไปแต่งงานอยู่บ้านเลยสิ
โอ้ยตายสิ
แย่แล้ว ไอ้
เอางั้นเดี๋ยวค่ะ
เออ ทำคดีเสร็จวันนี้นะไม่ใช่พรุ่งนี้จะถาม
ขออนุญาตนะตัวนะ
ถ้าอาเตีย
สารทุกข์
อา
ลงจาก
ดิบนาน
เต้
ไปแล้วข้าจะใช้
ไหม
ก็ว่าอะไรนะ
ถ้าอาเตียลงจากไปเราจะอยู่ยังไงเอาหมวย
ก็ตาตาเตี่ยไปเลย
เอาเข้าไปอีกแล้ว
เอา
ข้าคงอยู่ไม่ได้
โอ้ต้องออกมาแล้วคดีช้าจังเลยอ่ะ
ทิ้งข้าตาย
วุ่นวายจังเลย
แล้วทีฉันให้เจ้าหน้าที่ไปเขาล้วงฉันดู
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้โห
ก็ลวงเตี๋ยว
เอา คนหรือยัง ทำไมยืนนิ่งอะ
ไอ้
เดี๋ยวนะ ข้าลืมนะให้ตาย
ข้าจะพยายามพังเข้าไปอ่ะ
เออ จีค้างแล้วมองตาขวา
ข้าจะสร้างความวุ่นวายให้อานะ
ยังไงนะ
เขาบอกกันสร้างความวุ่นวาย
ไม่ต้องรีบนะเจ้าหน้าที่ใหม่ ฉันรออยู่
สถานีมันเก่ามันไม่มีประตูหลังอ่ะเตีย
อาเต้
มีประตูหลังเดี๋ยวข้าพาดูเนี่ย
มัน แจ๊ด
รู้เลย
ไม่ได้เรื่องเลยอาเต้
ถ้าพบของดำให้ยึดออกมาเลยนะ
เอ้ย
มีแต่ของขาวๆอ่ะของดังน่าจะขายหมดแล้ว
มีแต่ของดันดาน ของเหี่ยวๆผิดกฎหมายไหมของเหี่ยวๆ
ข้า
พูดอะไรอะ
ขออนุญาตในที่ขุดศพนะอยู่3 อันนะ
ให้ตายสิ
ให้ได้สิ
นี่เจ้าคุยกับ
พกมาทำไมเยอะแยะนะ
มาคบคนเลย
โจรเป็นญาติมิตรเลย พูดเพราะเป็นบ้าเลยคุยกับโจรน่ะ
อ๋อใช่แล้วนะเราต้อง พูดเพราะๆกับคนนี้นะ
พูดแบบนี้จะไม่หอมแก้มฉันเลยนะเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะสมมุติว่าถ้าโจรคนนี้ไปยิงพ่อเจ้านะเจ้าจะพูดดีกับเขาไหมน่ะ
โอ้ยตายสิ
โอ้ย
เจ้าหัวงอกนะแกพกอะไรของแกมาตายสิ
โอ้
บอกอ้วชี้ได้ไหมว่าพ่อเรื่องตรงไหนอ่ะอีคงสวย
บอกแล้วไง อย่ามาขุดแถวนี้ เออแล้วทำยังไงต่อล่ะที่นี่นะให้ตาย
ยึดมาหรือยัง
อ๋อมาแล้วนะ
โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ค่าปรับเขา เขาจะโดนคดีขุดสุสาน เมื่อตะกี้เขามอบตัวก็ ไม่มีคดีอะไรอื่นเพิ่มเติมนอกจากพวก
ใส่
ใส่
ใส่อ้วกแทงได้ไหมอ่ะ
ทั้งหมดก็จะรวมเป็น115เหรียญ
อาทิตย์ปูด้วย
แล้วก็ส่งคุกไป15 วัน
โอ้ ใส่ที่อ้วนได้ไหมอะเขาไม่มีเงิน
10 วัน
เออแล้วต้องไปดูบัตรเขาแต่หรือเปล่านะ
แล้ว
เออตอนนี้ใส่ค่าปรับไปก่อนใส่ค่าปรับก่อน
ไอ้
ถามเขาว่าสลักอะไรถ้าเกิด
เป็นสาวเป็นแซ่หูตึงกังซะแล้วอ่ะ
มัน ดูสลักไม่ได้ก็
เออล็อกกุญแจฉันดูไม่ได้หรอก
มองตาขวาไปที่ตัวเขา มองตาขวาที่ตัวเขาจะเห็นสลักเขา
มามองตาขวางใส่เตี่ยข้าได้ไงอ่ะ
ตาขวา
ตาขวา
ขวา
แต่ขวาแต่ขวา
โทษทีโทษทีสั่งเนี่ยมาไม่ค่อยช้า
ถ้าข้างนอกยังพูดมากอยู่ข้าจะต่อด้วยกระสุนปืนนะ
ตานั่นแหละ
สวยดุ
กลัว
ยังหนุ่มยังแน่นเจ้าหูอื้อไปีละ
อ
อาทิตย์
เออ ใส่บินใส่บินอย่าเพิ่งถือ
อาทิตย์
ทางนึงอ่ะ
สมุดขึ้นมานะใส่บินก่อนนะ
เออมันใส่เท่าไหร่นะให้ตายสิหูใครจะแตกแล้ว
หัวเตีย
เอองั้นใส่
นะ
คดีทำร้ายเจ้าหน้าที่ไม่สลบเข้าไป จะเป็น100เหรียญและอีกคดีหนึ่งเป็นพวกขุด
อาทิตย์
อาเตีย
สุสาน จะเป็น 15 เหรียญก็จะเป็น 115เหรียญพอดี
ไม่อาเตียไม่เป็นไร ข้าก็มีกระสุนกลางอาเตียอาจจะช่วยเจ้าเองอ่ะ แต่ตรงนี้อาจจะช่วยตัวเองไปก่อนอ่ะ
ข้างนอกพูดอะไรข้าได้ยินหมดนะ
กุ้ยกุ้ย